เนี่ยสบายสบาย ชิวๆเอาอะไรมาแพ้ นี่ยิงเหรอเนี่ยนึกว่าสกิดอุ้ยรีแลก ดูเด็มาผมเหลืออย่างเยอะเลย เขาทำอะไรเราไม่ได้เลยไร้การต่อต้านและนี่คือ combo ขั้นสุดนะฮะ ดู full set มีทั้งหมดกี่เผ่าเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 เผ่า โอเคครับผมเปิดมานี่นะครับก็มี2ตัวที่ผมจะใช้นะฮะนี่เลย2ตัวนี้เลยที่เหลือซื้อไว้ก่อนนะเพื่อความ ปลอดภัยโอเคได้ละ อ่ะ เดี๋ยวขายที่ไม่ต้องการทิ้งนะครับ ใน wave แรกนี้นะฮะพยายามทำเงินให้เหลือไว้5เหรียญนะฮะ item เปิดมาได้2ชิ้นถือว่าแจ่มเลยนะ แจ่มมากสมุดเขียวกับสร้อยวันนี้เนี่ยนะครับมี combo หนึ่งอยากจะมานำเสนอนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยอัพ Carano สักเท่าไหร่นะฮะเพื่อนๆทางบ้านหลายคนนะพิมพ์เข้ามาถามบอกพี่ไม่อัพ Carano เลยพี่ลืม Carano แล้วเหรอ ก็ต้องพูดกันตามตรงตรงนี้เลยนะครับว่า Carano เนี่ย มันไม่มีการอัปเดตนะ
What is my target?
ครับ แล้ว combo เนี่ย มันก็เป็น combo เดิมๆซึ่งเพื่อนๆ
Master of the secret martial art.
เห็นกันค่อน ข้างบ่อยแล้วนะครับผมเลยไม่รู้ว่าจะเอา combo อะไรมาเล่นให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ แต่วันนี้เป็น combo หนึ่งที่เคยมีคนขอไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับบอกว่าพี่ครับ ผมอยากจะเห็น combo เผ่าเอลฟ์อ่ะพี่เล่นเผ่าเอลฟ์ให้ผมชมหน่อยได้ไหมก็ วันนี้จะเป็น combo เผ่าเอลฟ์นะครับ แต่เอลฟ์เนี่ยดีที่สุดในการเล่นเอลฟ์ก็คือเล่นคู่กับสัตว์ป่าช่องผมอ่ะไม่เล่นสัตว์ป่านะครับก็เดี๋ยวเราจะลองเอาเอลฟ์เนี่ยไปเล่น combo กับเผ่าอื่นที่ไม่ใช่สัตว์ป่าดูนะครับอยากรู้ว่าจะโหดไหมนะฮะรอชมกันเลยนะฮะต้องบอกเลยว่า combo นี้ผมเพิ่งคิดค้นขึ้นมาได้นะครับสดๆเลยเดี๋ยวลองมาดูกันใน rank นะฮะว่ามันจะสามารถเฉิดฉายได้ไหมนะ เราหยิบไฮเตะกับ ดาซี่มา
The door to another dimension opens now!
จริงๆแล้วเนี่ยผม ไม่ได้อยากใช้เอมิลี่เลยนะแต่มัน2ดาวอ่ะ ผมอยากเอาไฮยาเตะลงมากกว่านะแต่อันนี้ติดฟอร์เรนนะ เลือกยากว่ะลงแม่ง อย่างนี้แล้วกัน เก็บเงินไว้20นะฮะเน้นโบนัส
Another dimension opens now!
เข้าสู้ ป้าบ โหโดนฟอร์เรนแทงโอ้โหฟอร์เรนแม่งอย่างเกรียนแตกเลย สู้ไม่น่าสู้ได้นะฟอร์เรนแทงก็ตายละเรียบร้อย แก๊กโอ้โหไม่ได้ดูดด้วยฟอร์เรนติโน่นี่2ดาวก็โคตรโหดเลยนะ1ดาวก็ว่าเก่งแล้วนะ คือแบบ อย่างโกงอ่ะฟอร์เรนติโน่เป็นตัว2บาทที่โคตรโกงเลยต้นเกม แต่ไอเทมเรามาดีไม่เป็นไร ไม่สิ ไอเทมแบบเนี้ยบอกเลยเล่นกับเผ่าที่ผมต้องการจะโชว์เนี่ยโคตรโหดนะครับแต่แค่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาไหนๆเราก็แพ้แล้วผมขายเอมิลี่แล้วเพราะผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วเอมิลี่
As swift as the wind,
เราวางหมากด้วย3 ตัวนี้แล้วกัน
as gentle as the forest.
นะครับ แพ้ช่างมันฮะไม่ซี มันยังเป็นแค่ช่วงต้นเกมอยู่ เดี๋ยวอันนี้เอาให้แกรบ ให้ยาเตะนี่เอาแบบว่า skill รัวๆเลยวะ ปาดาวรัวๆเลย
Another dimension opens.
แต่จะสู้ได้ป่าวะโอ้โหไฮยาเตะมาถึงโดนสลับไป เรียบร้อยครับพี่น้องนินจา เฮ้ยปาดาวได้อยู่ปาดาวไวเว้ยเน้นปาดาวไวเว้ย ชนะแปะเรียบร้อยสวย แต่ว่าไม่ได้เก็บ win streak หรือ lose streak อะไรเลยนะคือแบบแพ้ ชนะแพ้สลับกันเนี่ยแบบมันไม่ได้เลย โอเค ได้ช้าง ไม่ได้เลยแต่กูได้ช้างมาแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าช้างเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากใน combo นี้นะครับถ้าหากว่าเป็นไปได้ทำขึ้น3ดาวได้ก็ทำไป นะ ช้างนี่โคตรแบบโคตร OP สำหรับ combo นี้เป็น combo ที่จำเป็นต้องใช้อย่างหนักหน่วง
Another dimension opens. Now!
พี่เตะ เดี๋ยวต้องพยายามเอาไอเทมพลังงานยัดเข้าไปให้ช้างนะครับเพราะช้างเนี่ย ยิ่ง skill เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะไอเทมดีมาก ต้องบอกว่าไอเทมนี้ลูกรัก GM เลยนะ4ชิ้นเนี่ยไอเทมโคตรดีนะถ้าเปลี่ยนอันนี้เป็นตัดเลือดนี่โคตร OP เลย อัพเวลได้ครับ หาลงตัวอัพเวลได้นะ
Grow up, grow up, grow strong.
เอาลัมเบอร์ มาลงเพื่อให้ มันเป็น element นะฮะแทงได้หนาๆหน่อย
I am the earth.
ตัวพวกเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องใช้นะแต่ผมจะซื้อเอาไว้ก่อน นะครับ ถามว่าซื้อไว้ทำไม ซื้อกักตัวละครนะฮะเหมือนกับแบบเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการซื้อเพื่อให้ มันเหลือน้อยลงนะครับอัตราการออกตัวที่เราต้องการตัวอื่นเนี่ยมันจะได้เพิ่มขึ้นนะฮะนึกออกไหม เพราะว่าเกมเนี้ย ตัวหมากทุกตัวมันมีจำกัดนะครับ ถ้าเราซื้อเพื่อให้ตัวที่เราไม่ต้องการลดลงเนี่ยโอกาสตัวที่เราต้องการโผล่มันก็จะมากขึ้นนะครับ ไม่งงเนาะ สีเนี้ยอ๋อสีเนี้ยเจอไฮยาเตะผมแบบว่าปาดาวรัวๆจะไหวหรือเปล่าอ่ะ ไม่กลัวครับไม่กลัวอยู่แล้วฮะ นี่ ต้นเกมเนี่ยเล่นฟอร์เล่นอ่ะง่ายนะสบายเลยเพราะว่าต้นเกมถ้าใครมีตัดเลือดเนี่ยถือว่าได้เปรียบมากนะครับและถ้าหากว่าไอเทมเราไม่ออกเนี่ยเล่นฟอร์เล่นนะมันก็เป็นตัดเลือดอย่างหนึ่งเนาะ นะอ่ะ ผมเอาโจมตีสายฟ้านะ เพราะว่าอย่างน้อยผมก็คิดว่าโจมตีสายฟ้าน่าจะดีกว่าอมยิ้มหน้าโง่อะนะฮะ <laughs> อมยิ้มมันติ๊งตองอะมันไม่ดีอะ ยังไงที่บ้านมันมีตัดเลือดอยู่แล้วนะฮะ Wave นี้ก็ อัพลงหารลงตัวนะฮะ wave ไหนหารลงตัวก็ ขึ้นเวลได้เลยนะครับ มัน ถือว่าแบบ เราใช้เงินได้คุ้มค่าแล้ว อันนี้เดี๋ยวให้ไฮเตะไป
I'm a genius.
ไปไป โอ้ฟอร์เรนโอ้ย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  ไอ้ยาปับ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  ก็ถือว่าเปิดมาได้ดูดีนะ ดูดีมากเลยนะครับ ด้วยไอเทมแบบนี้แล้วก็ตัวหมากที่ค่อนข้างเรียกว่า เราได้ใช้อ่ะนะครับ ตัวหมากเราได้ใช้ อาดูอิน2ดาวแล้วช้างอาดินผมจะทำแค่2ดาวพอนะ ผมจะไปหนักทางช้างนะครับ อยากให้ช้างมัน3ดาวนะ ถ้าทำได้นะ แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาลุกลงนะครับ เพราะว่าลุกมันจะ combo คู่ carry ด้วย แม็กนี่ไม่ใช้ละ อันนี้ได้ fighter กับ carry นะ ไฮเตะผมจะตีเบิ้ล อัตราตีเบิ้ลเท่าไหร่วะ อันนี้มันเขียนมั่วนะ จริงๆมันต้องเป็น 25% นะฮะ โอกาส 25% ที่ carry จะตีติด เบิ้ล2ครั้ง
Speak my true name. I dare you.
ไปไป ยาวๆไป ตอนนี้เราชนะได้ใสๆครับ ยาวๆนะฮะ โอ้โห ดูเงิน 50 แล้วอะ นี่ วีล่าครับ วีล่าต้องใช้นะฮะ ซื้อมาเลย แก๊ก2ดาวแล้ว สวยฮะ โอเค เดี๋ยวผมอัพเวลนะ พยายามดองเงินเอาไว้ให้เป็น 30 ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ซื้อตัวหมากที่ เศษเงินมันเหลือๆเอาไว้นะ เพื่อให้อัตราการขึ้นหมากตัวอื่นมันมากขึ้นนะ เว็บต่อไปเราก็น่าจะขึ้นเวล7ละ ตอนนี้ผมชนะแบบต่อเนื่องเลยนะ แพ้แค่รอบแรกรอบเดียวอะรอบที่ 3 รอบแรกอะนะฮะ เสียดาย ไม่งั้นได้ win streak ยาวๆเลย ต้องบอกว่าเหตุผลที่เราชนะต่อเนื่องเรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะว่า1 ไอเทมเลยนะ สำคัญมาก ไอเทมนี่มาทรงดีมากนะครับ ไอเทมเรา แล้วก็2 ตัวหมากที่เราต้องการเนี่ย มัน combo กันนะครับ ตอนนี้ผมมี combo กันค่อนข้างเยอะนะฮะ มี 5 combo มี2 fighter 2 carry 2 guardian 2 element แล้วก็2 foreign นะครับ โอเค ผมอัพปุ๊บจะกลายเป็นเวล7ละ ที่เหลือก็ซื้อหมากที่เราไม่ต้องการไว้นะฮะ แล้วก็รีหา ตัวที่เราต้องการแทนนะครับ บอลไฮมาเราไม่ใช้นะ แต่เราต้องการ นาคอสนะครับ เอามาก่อน นาคอสนี่ตอนสุดท้ายก็ขายทิ้งนะ ผมจะเล่น4ฟอร์เล่นจะมีอดูอิน แกลส โอเมน แล้วก็ เอต้านะครับ พวกนี้ไม่ใช้นะ เดี๋ยวขายทิ้ง ขายอะไรทิ้งดีขายเอมิลี่ทิ้งแล้วกัน อันนี้ซื้อเก็บไว้นะครับ เพื่อให้ตัวอื่นมันมีโอกาสออกมากกว่า โอ้โห สร้อยเขียวแม่งมาทำไมวะเนี่ย ไอเทมติงตองอีกแล้ว ไซฟิล่า
Magic pervades everything.
คาเฟนี่เราไม่ได้ใช้นะครับ
I've been waiting for this.
แต่ อย่างที่บอกฮะว่าซื้อเก็บไว้ครับ หมากที่ต้องการไม่ขึ้นแล้วว่ะ เอาเวลก่อน ช้างไม่2ดาวเลยเว้ย อยากได้ช้าง2ดาวแล้วอ่ะ ตอนนี้ช้างเนี่ยความถึกเริ่มใกล้หมดแล้วนะ ผมต้องรีบทำให้ช้าง2ดาวแล้ว เอานาคอสไว้ตรงนี้ดีกว่า อย่างน้อยก็มีโอกาส ที่มันจะโดดเข้าข้างหลังแล้วก็ติดโล่ด้วย โล่ของอันนี้นะครับ กดไม่ทัน
Waiting for this.
โอ้โห แก๊ก ดูดสวยดูดสวย ดูดสวยครับดูดสวย เอต้าไม่ต้องเป่าหรอกเอต้าไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่าจะทำอะไร มาเมืองมีใจอะไรวะเนี่ยมาเมื่อมีใจ เฮ้ยที่หนึ่งนี่เขายังไม่หลั่งเลือดเลยว่ะเล่นอะไรวะ6 นอร์แมนซัพพอร์ตหรอ เดี๋ยวเจอผมนี่ร้องแน่นอนนะตอนเลทอ่ะอันนี้เอามาก่อนเลยครับ พวกเกาะเนี่ยได้ใช้แน่นะ มีประโยชน์แน่นอนนะไกอาเนี่ย แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะฮะตัวที่ผมจะใช้มันยังไม่มา เงิน50แล้วครับ นาคอสผมจะไม่ซื้อนะ เราเอาไว้มาประดับเฉยๆนะครับนาคอสเนี่ย เอามาประดับฟอร์เรนเฉยๆเดี๋ยวก็ขายทิ้ง เว็บนี้เนี่ยถ้าเราชนะเงินก็จะเด้งเป็น30นะครับไม่จำเป็นต้องขายตัวอะไรแต่ถ้าแพ้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขายตัวใดตัวหนึ่งทิ้งนะครับตัวที่ไม่จำเป็น
Waiting for this.
เดี๋ยวเอาตัวที่จำเป็น ไม่ขายมาวางไว้ด้านขวาก่อน แถบนี้5ตัวนี้ขายทิ้งได้ แต่ดูยังไงก็ไม่ต้องขายอ่ะน่าจะชนะนะ หมากเราแบบกินขาดเลย ต่อนยอนต่อนยอนเห็นนะพอชนะปุ๊บเงินจะเด้งเป็น30ครับ เล่นแบบชิวๆชิวๆ combo นี้เอาไปใช้ไต่ rank ได้นะผม มองแล้วรู้สึกว่ามันโอเคนะครับเป็น combo เผ่าเอลที่เพื่อนๆขอกันเข้ามานะฮะ ตอนนี้ช่องเราเต็มแล้วเราต้องขายแล้ว ผมอัพเวลก่อนนะ เพื่อให้มันมีโอกาสเจอตัวแพงขึ้นปรับ ไม่เจออีกที ไม่เจออีกที ไม่เจอขออีกที มาละ โอเมน
Relax. I want this to be fun.
โอเคเดี๋ยวผมจะขายนี่ละ ใช้เป็น วอลคาร์แทน นี่ได้2 Berserk นะครับเราได้4ฟอร์เรน2 Berserk แล้วฮะ เอาอันนี้ให้ม้าดีกว่า โอเค อ่ะ ที่เหลือขายทิ้งครับให้เงินกลายเป็น30นะ เฮ้ยม้าแตก โอ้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  โอ้ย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  โดนแทงนะเนี่ยโดนแทงนะเนี่ยฟอร์เรนโอ้โหแม่งอย่างเกรียนเลยอะฟอร์เรนติโน่อะ อย่างเกรียนเอ้ยลืมขาย โอ้โหเกือบ ลืม จำเป็นนะต้องขายนะเพราะว่าเงินอะไรก็ขึ้นเป็น30นะฮะโอเคเพต้ากูมาละมึงเจอกูแน่ มา อยากให้เพต้าได้เป่า ผมว่ายกไอเทมไม่น่าทันละ สู้ไปทั้งอย่างนี้ก่อนแล้วกัน โอเคมาที่ผมต้องการตอนนี้นะขึ้นมากันค่อนข้างเยอะแล้วขาดแค่มาหลอดตัวเดียวนะครับผมจะเล่น3 Demon ด้วย combo ที่ผมคิดเอาไว้วันนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเชื่อมกันเยอะมากมี3 Demon มี4ฟอร์เรน มี2 Guardian มี2เอล3 Mage นะครับคือ combo เชื่อมกันเยอะมากแต่ว่าตอนนี้เอลยังไม่เห็นหัวเลยสักตัว ไปไหนวะ แต่น่าจะชนะได้เรื่อยๆนะครับเพราะผมมาขึ้นเวลไวนะครับมีโอกาสเจอพวกตัว5บาทได้เร็วนะฮะอย่างม้าอะไรเงี้ยขึ้นมาเร็วมากเนี่ยมาอีกแล้ว เพต้า นาคอสผมไม่ใช้นะขายทิ้ง ผมไม่เล่นนาคอสครับ รีแลกโอ้ยมาแล้วครบแล้วนี่หว่า ครบแล้วครบแล้วครบแล้วโอเค ขายแม่ง ลงไปแล้ว ลงไปไม่เป็นไรนะเพราะว่าเจอคีฟสู้ได้แล้วเดี๋ยวผมยกไอเทมละตอนนี้ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาที่เราจะต้อง ทำให้มัน สมบูรณ์แล้วครับ อันนี้ผมเอาให้ฟ้าดีกว่า สู้ได้ทุกบ้านแล้วตอนเนี้ย อันนี้อะไรเอ่ย ซับฟ้าเหรอ สมุดเขียวนี้ก็ดีนะเอามาอีกชิ้นดีไหม สมุดเขียวมาอีกชิ้นแล้วกัน ใจจริงอยากได้ออฟมาใจมากกว่านะ แต่มันไม่มี
It eat or get
เทลมาแล้ว
The universe unfolds.
This is
Water is the I will see my destiny.
ดูคอมโบผมให้ดีนะทุกคน
As swift as the I want this to.
I'm starving.
โคตรโหดตอนเนี้ย
Can you handle this?
Crashing waves and blood splatter! Waves and
เสียอย่างเดียวช้างไม่2ดาว โคตรโหดแล้วคอมโบตอนเนี้ย ขาด คิกซี่1ตัวนะครับจบเลย คิกซี่ตัวเดียว แล้วก็ขึ้นเวล9ให้ได้ หนักหน่วง คอมโบโคตรโหดเลยตอนนี้มี4 Fallen 3 Demon 2 Fighter 2 Berserk 2 Guardian นะครับ ขาดแค่คิกซี่จริงๆคิกซี่เป็นตัวที่หาง่ายนะทำไมหาไม่ได้วะ งงเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ให้ มาลอดนะครับ มาลอดจะเป็นตัวที่ควรจะใส่ไอเทมมากกว่าแก๊กโอเค
Hell.
Do you? My vigil shall never be.
ช้าง 2ดาวแล้ว
I can bench press 40 gold bars.
ต้องซื้อตัวแถวหลังให้เต็มนะเพื่อที่เราจะได้สามารถขยับหมากได้นะครับหลายคนชอบถามนะว่าพี่ทำยังไงให้มันขยับหมากได้ทั้งที่ 9/8 นะครับเพราะว่าหลายๆครั้งผมนี่ ทำไม่ได้เลย ต้องซื้อแถวหลังให้เต็มนะ
Press 40 gold bars.
โอเค พอเริ่มต่อสู้ปุ๊บเราก็ขายทิ้งได้ นะครับมันเป็นทริคนะฮะเทคนิคขั้นสูง เนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงหลังจากสู้เวฟนี้จบนะว่าคอมโบนี้มันสุดยอดยังไงนะครับ สู้ได้ทุกบ้านแล้วแป๊บเรียบร้อย สบายสบาย คิกซี่ไม่ยากเดี๋ยวหาเจอแน่ไม่น่ามีใครใช้ แตกไปแล้ว2บ้าน ที่หนึ่งเห็นเห็นที่หนึ่งเห็นเห็น ผมบอกเลยคอมโบเนี้ยสู้บิทได้ด้วยนะแต่ตาเนี้ยไม่มีใครเอาเล่นบิทเลย
Eat or get
งงเหมือนกันปกติบิทจะเจอทุกบ้าน แต่ rank มันยังไม่สูงมากเท่าไหร่นะฮะมันเพิ่ง re-rank มา มี1บ้าน บ้านนี้เราตบสบายๆเลยนะ เดี๋ยวผมเอาเวลก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะต้องลงคิกซี่นะครับตอนเลเวล9แต่ตอนนี้เราลงอย่างนี้ไว้ก่อนนะ เหตุผลที่ combo นี้ค่อนข้างโหดมากเลย 1 นะครับ ช้างมาล้างสถานะทำให้พวกเนี้ยมันไม่โดน CC ไม่โดนอะไรเลยนะครับ 2 มาถึง stun จากเทลเนี่ย ถ้าเราลง2เอลไปมาถึงเทลได้ stun เลยทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนเรา stun ติด CC ทำอะไรไม่ได้ตั้งแต่เริ่มเนี่ยเห็นปะช้างมาล้างสถานะปุ๊บเพต้าเป่าคือแบบว่าทุกอย่างมันเป็น combo หมดเลยนะครับ คือมันต้องเล่นเชื่อมกันอย่างนี้นะถึงจะดีไม่จำเป็นต้องใช้นาคอสนะฮะพอเล่น ม้าตัวเดียว คิดจะสู้กับ3ทหารเสือของผมเหรอ อัพขึ้นเวล9ไวด้วยนะคนนี้นะเรียบร้อยเลยกลับบ้านเก่าเลย แตก เดี๋ยวเราค่อยไปอัพเวล9นะไม่ต้องรีบครับเรา ได้เปรียบอยู่เห็น
The universe unfolds around me.
ค่อยๆ หาตัวหมากไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้หมากเรายังไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะฮะเทลเรายังไม่2ดาวแล้วก็คิกซี่ยังไม่2ดาวนะถ้า2ตัวนี้2ดาวเมื่อไหร่ก็ถือว่าโอเคละ ถือว่า mission complete มาหลอดเราก็1ดาวอยู่
Universe unfolds around me.
แต่เราเน้นไปที่3 เดมอนนะ เนี่ยช้างล้างสถานะปึ๊บมาหลอดโดดมาก็ไม่เป็นไรแล้วครับสบายๆ แต่อันนี้สถานะที่ล้างไว้หมดแล้ว <laughs> ได้อยู่นะสู้ได้สบายๆชิวๆเห็นนะ คือตบสยบหมดทุกบ้านแล้วครับสัตว์ป่าบ้านนี้เลือดเหลือ9จะดิ้นได้สักกี่น้ำ สัตว์ป่าเดมอนด้วย เดมอนเล่นเทล เขาต้องการหามาลอดกับวีล่านะฮะแล้วก็ขึ้นเวล9ซึ่งยากมากสำหรับ โจทย์ของสัตว์ป่าคนนี้นะฮะเลือดเหลือ4ละ ร้องแน่นอน เดี๋ยวผมลงคิกซี่ไปอีกตัวนี่คือ เรียบร้อยเลยนะฝั่งตรงข้ามนี่ เดี้ยงแน่นอนเดี๋ยวเราไปแอบส่องเขาหน่อยดีกว่าเขามีอะไรบ้าง โอ้เล่นมา2ตัวเหรอ เนี่ยเขาเก็บวิลล่าไว้เขาหามาลอดอยู่เว้ยมาลอดเขาหาไม่เจอ ทำไมเอาบอดัมลงล่ะครับ
The universe unfolds around me.
คอมโบนี้อ่ะ ผมมองว่า มันได้เปิดก่อน เราจะดีมากเลยนะฮะคือมาถึง stun ปุ๊บเฮต้าเป่าถ้าสัตว์ป่าเนี่ยมันต้อง ให้ตัวแถวหน้าตายใช่ไหม carry แถวหลังมันถึงจะโหดถูกปะ ซึ่งถ้าเราสามารถ burst damage ปิดตัวสำคัญเขาได้ก่อนน่ะ แบบพวก เฮต้าเป่าปุ๊บเข้าแถวหลัง carry เลยเนี่ยคือเราเล่นง่ายเลย อันนี้ผมว่าเราลงเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะไม่ได้เฉิดฉาย เพราะยังไงผมคิดว่าไม่น่าจะมีใคร สู้ได้แล้วอ่ะ
Only you can prevent.
This is the
Water is the.
เนี่ย ลงไปเลยขั้นสุดยอดของ combo
Don't worry.
ไป
I will see my.
และนี่คือ full set แล้วนะครับ
Soft and squishy.
full set ของ combo นี้นะ เดี๋ยวขอลองรีหา เอ้ย สวย
Listen.
คลิกซี่สักตัวหนึ่งได้ปะ
Did you know that there are 444 ways to skin a man?
I'll let my fists do the talking. I'll let my fists do the talking.
เนี่ยสบายสบาย ชิวๆเอาอะไรมาแพ้ นี่ยิงเหรอเนี่ยนึกว่าสกิดอุ้ยรีแลกซ์ ดูเด็มาผมเหลืออย่างเยอะเลย เขาทำอะไรเราไม่ได้เลยอะไร้การต่อต้านและนี่คือ combo ขั้นสุดนะฮะ ดู full set มีทั้งหมดกี่เผ่าเนี่ย1 2 3 4 5 6 7เผ่า นะครับและเป็น7เผ่าที่แบบว่า ค่อนข้างแบบ เชื่อมกันลงตัวหมดเลยนะ ผมอยากได้ออฟมาใจว่ะผมอยากให้มาหลอดได้โดดไวๆเอาออฟมาใจดีกว่า มาผมอยากให้มาหลอดโดดไวๆ เดี๋ยวหา ช้างนี่ผมว่ามันช้าเกินไปแล้วมันขึ้น3ดาวไม่ได้ละ หามาหลอดดีกว่า ซื้อมาไว้ฮะ กักกัก ไอสัตว์ป่ายังอยู่อีกเหรอ ว่าทำไมเขาลงอย่างเงี้ย อ๋อเขาลงเพื่อให้ คิกซี่ตายเหรอไอ้คิกมันชื่ออะไรคิกซี่ จ้ะเนี่ยเจอละ สู้เราไม่ได้หรอกโอ้โหเอาอะไรสู้ดูดิม้าโดดมาโดนสตันเรียบร้อยม้าแตก นี่ทีมผมยังอยู่กันเกือบครบ สัตว์ป่าเหรอจะสู้เผ่านี้ ไปนอนกินรากมะม่วงซะ แต่ ก็อย่างว่าแหละครับไอเทมเราดีด้วยฮะต้นเกมเรามาแบบว่าสมุดเขียว แล้วก็3ชิ้นเนี่ยตั้งแต่ต้นเกมเลยอ่ะคือแบบว่าโคตรดี นะฮะมันเลยทำให้เราสามารถแบบดองเลือดเก็บวินแตกได้ง่ายนะครับแล้วก็หาตัวได้สบายๆนะฮะ รีหามาหลอดดีกว่าปะ ไม่ต้องใช้ตังค์ละ เพต้า2ดาวอีกแล้ว
Only you can prevent glade fires.
ซื้อ ไว้เพื่อให้แถวหลังมันเต็มนะมันจะได้ขยับหมากได้ นะครับ โอเค คนนี้ เลือดถือว่าเหลือเยอะมากเลยนะ
Don't worry, I won't bite.
ขั้นสุดของนอร์แมนว่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นสุดของ นอร์แมน
Only you can prevent glade fires.
กับ combo ของผมดูว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ต้องรีบให้มาหลอด2ดาวนะ มันจะได้แบบ หนาๆหน่อย
Only you can prevent glade fires.
อยากให้ช้างได้ skill เร็วกว่านี้ว่ะ ปึ๊บ แห้ง แห้งแน่นอน บ้านนี้กลับบ้านครับ กลับบ้านครับผม เรียบร้อย คือผมใช้ตังค์จนหมดแล้วเนี่ย ไม่คิดว่าถ้าพลาดขึ้นมาไม่มีเงินดองแล้วนะ คือใช้เงินหมดแล้วนะ แต่คิดว่าคงไม่แพ้แหละ มันฟูแล้วอะ คือฟูได้มากกว่านี้ก็มาหลอด2ดาวแค่นั้นแหละ พี่มาหลอดพี่ไปไหนเนี่ย พี่มาหลอด
Life is all just a mirage.
เฮ้ยมาหลอดหายวะ หาไม่เจอวะ ไปไหนวะ
Don't worry, I won't bite.
บ้านนี้ก็ไม่ได้ใช้นะ
Life is all just a mirage.
เหลือแค่2บ้านแล้วครับ
Life is all just a mirage.
ได้วัดกันแล้ว นอร์แมนขั้นสุด มาดูหน่อยสิ ช้างล้างสถานะช้าไปหน่อยนะ เรายังได้ล้างอยู่ ดูดิเขาสู้เราไม่ได้เลยครับ แล้วยิ่งนอร์แมนเนี่ย ยิ่งแพ้ทางเราเลยนะเว้ย เพราะว่าเราเป็นตัดเลือดไง เราเป็นฟอร์เรน นอร์แมนพวก support เนี่ยมันไม่ได้เด้งเลือดแน่นอน เนี่ยโดนไปทีกระอักกระอ่วมเลยฮะ เลือดเรา89อ่ะแทบจะไม่ลดเลย combo นี้แบบว่าค่อนข้างแบบดีนะ และตัวหาง่ายด้วยนะ พวกแบบคิกซี่เทลอะไรเงี้ย มันเวลามันขึ้นมา มันถามว่าง่ายไหม จริงๆมันก็ไม่ได้หาง่ายนะ แต่ว่าไอ้ต้นเกมอ่ะ ไอ้พวกอาดูอินแก๊กอะไรเงี้ย อย่างต้นเกมที่ผมใช้ยืนมาก่อนพวกไฮยาเตะอะไรอย่างเงี้ย ไฮยาเตะ ลูกอย่างเงี้ย ตัวมันหาง่ายครับ มันทำให้เราประคองเกมมาจนถึงตอนท้ายได้นะครับ ไฮยาเตะก็มาแทนเนี่ยครับ เทล พอได้เทลมาปุ๊บก็เอาไฮยาเตะออกนะฮะ คือตัวมันสามารถทดแทนกันได้ไง มันตัวมันหาง่าย
Life is all just a mirage.
อย่าพยายามโฟกัสตัวหมากที่เราต้องการอย่างเดียวนะครับ พยายามคิดว่าถ้าตัวที่เราต้องการน่ะมันยังไม่ขึ้นน่ะ เราสามารถเอาตัวอะไรแทนก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นทริคง่ายๆนะครับ ผมจะขายเพื่อเอาเงิน 30 นะ ผมจะรีหามาหลอดเวฟสุดท้ายให้เจอ2ดาว จริงๆมันควรจะหาง่ายนะเนี่ย เหลือต้อง11 ตัวไม่มีใครหยิบเลยนะเนี่ย เพราะว่าเขาตายกันหมดแล้ว มาหลอด2ดาว ทีมนี้เล่นแค่2ดาวก็พอนะ แต่ตัวที่ผมอยากจะทำให้ได้3ดาวมากที่สุดก็คือช้างนะ ถ้ามัน3ดาวได้มันถึกไงมันสบาย แล้วผมต้องหามาหลอดนะครับ พี่มาหลอดครับ พี่มาหลอด พี่อยู่ไหนครับ ผมอยากได้พี่มากเลยอะพี่ พี่มาหลอด พี่อยู่ไหนอะพี่ เฮ้ย โอ้โห เกือบไม่เจอ
Or get eaten.
จบแล้ว มันจบแล้ว มาหลอดโดด โดดช้าจังวะ โดด บัม ดู ความ easy ผมสู้ไงอ่ะ 0แปะ เรียบร้อย แก๊กไม่ขึ้น3ดาวด้วย ไม่เป็นไรครับ จบแล้วฮะ ก็อย่างที่บอกแหละครับว่า combo เนี่ย ถ้ามันครบเซตแบบนี้เนี่ย คือมัน OP มาก มันโคตรโหดเลย ตบได้หมดนะครับ สำคัญคือช้างต้อง skill ให้ไวนะฮะ จริงๆ item เซตเนี่ยของช้างยังถือว่า skill ช้านะ ถ้า skill ไวมาถึงเปิดมาแม่งยังพ่นน้ำเลยเว้ยช้างอ่ะนะครับ เรียบร้อยครับ จบแบบหล่อเท่ไปที่1ก็ เป็น combo ที่ผมเพิ่งคิดขึ้นมานะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันโหดด้วยนะฮะ ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ ตัวละครตามนี้เลยนะฮะ ที่1อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนนะ นี่สัตว์ป่า2บ้านกลับบ้านเลย และสุดท้ายตามนี้เลยนะครับ วอลขาด มาลอด เพต้า เทล โอเมน คิกซี่ ช้าง วีล่า แกร็ก แล้วก็อดูอินนะครับ combo เชื่อมกันเยอะมาก 7 combo โอเค สำหรับวันนี้เนี่ย ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากว่ามี combo อะไรใหม่ๆ คิดค้นขึ้นมาได้เนี่ยนะฮะ จะมาอัพให้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับ อยากเห็น combo อะไรลองคอมเมนต์กันมาข้างล่างใต้คลิปนี้แล้วกันนะฮะ ถ้าผมคิดออกแล้วเราเจอกันแน่นอนนะครับ See you again bye จ้า
Bring it, bring it back, back. Bring it back, back. Bring it, bring it back, back. Bring it, bring it back, back.